ถ้าโฉนดใหญ่ๆแปลนบ้านหลังเล็กนิดเดียวทำอย่างไรดี สวัสดีค่ะจอยวิศวกรโยธานะคะ ถ้าตาม กฎหมายนะคะก็คือเออจะให้นะจะใช้สเกลในการเขียนผังบริเวณนะคะไม่เกินห้าร้อยนะคะ อันนี้นะคะสมมุติว่าอันนี้มันเกินห้าร้อยนะคะเป็น เจ็ดร้อย แปดร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะทำการทำไมคะตัด section นะคะ ก็คือจะตัดย่อแบบนี้นะคะ ก็คือย่อในส่วนที่บ้านนะคะปลูกอยู่ จะเป็นมุมใดมุมหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ย่อระยะเข้ามานะคะว่ามีระยะเท่าไหร่นะคะ จะเป็นการย่ออันนี้ก็จะย่อระยะมาแล้วนะคะ เราวัดจากระยะ หมุดเต็มผังบริเวณเต็มนะคะ เพื่อที่จะใส่ตัวเลขนะคะ แล้วมองให้ เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้นะคะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะ ผังระยะระยะล่นได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตัด section นะคะ ฝากติดตามช่องจอยวิศวกรโยธาด้วยนะคะ ฝากกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลย สวัสดีค่ะ